วัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel INTHEAIR นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ล่าสุด ของ 4EVE กันนะครับ ก็คือเพลงคิดคิดนั่นเองเขาเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อ 50 นาทีที่แล้วนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ ก็ยอดวิวขึ้นเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เริ่มกันเลย คือเน้นสวยเลยอะเลยเนี่ย สวยมาก โจลินสวยมาก
ทำไมถึงชอบมาไกลกัน
ขอโทษนะ สวยมาก เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น beauty shot ที่สวยมากๆเลยใช่ beauty shot ปะเออไอช็อตที่ close up สวยมากๆเลยอะ
ทำไมถึง
มาริโอ
มาไกลกัน ทำไมต้อง
setting ดีเหมือนยุโรป
ทำไมสายตาเธอมีบางอย่าง ไม่เข้าใจ
น่ารักอะ
เธอเรานั้นเป็นแค่เพื่อนกัน
สวยมากลูกนี้สวยมาก ลูกเมื่อกี้สวยมากเลยอะ
Baby, could you please tell me why?
แม้ไม่พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง ไม่ต้องฝืนได้ไหมถ้าใจเธอมันเรียกร้อง
รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่รอ ที่เธอ คิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกันคิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby, let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกันคิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียวคิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทันถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน
สวย
ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า ทุกอย่างที่เห็นฉันเชื่อยังไงก็มากกว่าเพื่อนถ้าเธอจะบอก
ออมสวยมาก
อะไรฉันว่าคงไม่ใช่เรื่อง You know it's hard to try
ดีมากเลย
To keep it in my mind ไม่อยากจะเจ็บอย่ามัวแต่เก็บ Just show me how you feel inside แม้ไม่พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง ไม่ต้องฝืนได้ไหมถ้าใจเธอมันเรียกร้อง
รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่รอ ที่
หล่อมาก
คิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกันคิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby, let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกันคิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียวคิดแค่คิดมันก็คงจะไม่
คือแค่กระซิบอะก็ attitude เรานะ
ถ้าเธอรู้สึก
คือแค่กระซิบเฉยๆนะ
ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
ตัวแม่ stage presence จริง
เก็บไว้ให้ฉันฟังเธอนะ ถ้าเธอเองก็ ตลอดแม้จะฝืนตัวเองทำไม แค่กระซิบเบาๆถึงความรู้สึกลึกๆที่เธอเก็บอยู่ในหัวใจ Just say you love me, say you need me ให้หัวใจคุยกันนาทีนี้ ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby, let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว
ชุดสวยอะ
คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทันถ้าเธอรู้สึกแบบฉันให้หัวใจเธอพูดมัน
เวียดนามอะ ชุดเวียดนามมากพี่สาวเวียดนาม สวย เอ อตัวแม่
ได้หรือเปล่า
ตัวแม่ attitude อู้สวยมากซีนี้ ที่ เออ
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
สวยมาก
Baby, let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทันถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน
เออ
ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
สวยสวยมากๆเลยอะ ชุดพี่สาวเวียดนามมาก Director PS ลินลดานะครับเหมือนเราจะเคยเห็นผลงานเขาแล้วนะ เพลงอะไรนะของ 4EVE นี่แหละใช่ปะ จำไม่ค่อยได้ นี่นะครับ Colorist นะกับ Editor นะครับ Lighting เนาะ ดีมากๆเลยนะครับ คืองานเนียบงานกริบมากแล้วก็ Executive Producer เป็น Daddy K นะครับ ดีจัด เพลงดีเพลงติดหูฟังง่าย คือตอนแรกอะฟังเซอร์ใช่ไหมที่แอร์เพิ่งเห็น teaser เมื่อวาน คือเพิ่งรู้เมื่อวานว่า เอ้า 4EVE จะมีเพลงใหม่ แล้วก็นั่งดู teaser แล้วก็เอ้า เพลงเหมือนเพลงเศร้าเลย แต่พอวันเนี้ยมาดูจริงๆ เพลง feel good นะ เพลงดี ฟังได้เรื่อยๆ ติดหูด้วย ตอนนี้เพิ่งผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ยอดวิวก็ขึ้นเรื่อยๆนะ ก็จบไปแล้วสำหรับคิดคิดนะครับ Let Me Know ของ 4EVE นะหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ แล้วก็ทุกคนคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปดูเพลงของ 4EVE ด้วยนะครับ จะได้ปั่นวิวให้ สาวๆ 4EVE นะครับ ต้องบอกว่าโตขึ้นจริงๆนะ โตขึ้นจากเพลงแรกอะนั่นแหละหวังทุกคนจะชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย